เริ่มต้นของ Mooneyes จริงๆ เริ่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง เจ้าของคนแรกคือดีนมูน มิสเตอร์ดีนมูนครับ เป็นคนที่ชอบแบบ modify รถ ชอบกลไกทำให้รถแรง แล้วก็ทำรถเสร็จก็ไปแข่งกับเพื่อนบนถนนเลย
อืม
หลังจากนั้นกฎหมายมันก็เริ่มมีเริ่มควบคุมเนาะ ก็เลยไปหาสถานที่ครับ แล้วก็จัดงานแข่ง โลโก้มาได้ยังไง โลโก้มาจากเขาเนี่ยเป็นกลุ่มผู้บุกเบิกวงการการ custom
อ่า
การแข่งพวกเนี้ยเขาก็เลยได้เบอร์ศูนย์ศูนย์ที่ที่รถแข่งเขา มันมีคนมือบอนเนี่ยไปเขียนลูกตา เขาก็เอ๊ะ เออเว้ย เข้าท่า
อ่าบังเอิญบังเอิญ
เขามูน ลูกตา eye ก็เลยเกิดมาเป็น Mooneyes ครับ
อ๋อ
ใช่ เริ่มต้นจริงๆ ชื่อแรกไม่ใช่ Mooneyes นะ เริ่มต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยคือ Moon Equip พอเขาได้โลโลโก้เนี่ยเขาเอ๊ะแล้วเขาเอ้ยชอบนะก็มาเปลี่ยนจาก Moon Equip มาเป็น Mooneyes ในปี ห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นก็คือเป็น culture ที่ใหม่ เป็นวัฒนธรรมที่ใหม่มาก
ครับ
มันเป็นอะไรที่แปลกด้วยการแต่งรถแบบนี้ทำให้มิสเตอร์ชิเกะสุกานุมา
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของในปัจจุบันเนี่ย สมัยก่อนไปเรียนที่นู่นครับ
อ่า อ๋อ
ก็ไปทำรถแข่งแล้วไปจอยงานเขานี่แหละ แข่งแล้วก็สนิทกัน
เหมือนเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันระยะเวลานานมากหลายสิบปีอ่ามีวันหนึ่งครับ
อ๋อ
อยู่ที่บาร์ชิเกะก็ไปหา
อ่า
ตอนนั้นเป็น dealer แล้ว ดีนก็บอกว่า เอ้ย สนใจปะซื้อ Mooneyes ตอนนั้นก็เอ๊ะ
อ่า
ยังไงหรือเปล่า เขาบอกสนใจ เขาก็เลยเขียนใส่กระดาษทิชชู่ บอกว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วค่อยเปิดดู เขาก็เห็นราคาละ
อ่า
ชิเกะกลับญี่ปุ่น ก็เลยขายธุรกิจตัวเองเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อ Mooneyes
แล้วทำไมดีนถึงขาย
ผมไม่แน่ใจใน feel ตอนนั้นนะ ไม่รู้ลึกๆว่าทำไมเขาขาย
อ่าอ่า
แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ดีนก็เสียแต่
อาจจะเขารู้ว่าเขาไม่สบายเขาไม่อยากให้แบรนด์มันตายหายไปเขาก็เลยส่งต่อให้เพื่อนสนิท
อาจจะเป็นไปได้ อ่า ใช่ ใช่ใช่อาจจะเป็นไปอย่างนั้น เพราะเขามีลูกคนหนึ่งก็ไม่ได้แบบเป็น feel แบบมาทางนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อ่า อ่าฮะก็เลยเป็นที่มาว่าเปลี่ยนมือจากคุณดีนมาเป็นชิเกะ
ใช่ ชิเกะก็คือบริหารทั้งหมด
อืม
Mooneyes ที่ ยู เอส เอ ก็ยังมี ที่ญี่ปุ่นก็มาเปิดเป็น Area วันใน Yokohama
อ่า
ใช่ เขาเป็น dealer เสร็จตอนแรกก็เช่าที่เหมือนผมนี่แหละอยู่ในตึก
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอหลังจากนั้นมาเขาก็ซื้อที่ครับ แล้วก็ทำเป็น Mooneyes